ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็จะได้นำเรื่องนางสุมนาเทวี มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทตามสมควรแก่เวลา ความมีอยู่ว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญในอิริยาบถ ปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมาร ทรงปรารภนางสุมนาเทวี สมเด็จพระชินสีห์จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอิทะนันทติเวจนันทติเป็นต้น ความพิสดารมีอยู่ว่าภิกษุสองรูป 2,000 รูป ย่อมอยู่ในเรือนของท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีในกรุงสาวัตถีทุกวัน ในเรือนของนางวิสาขามหาอุบาสิกานั้น ก็บุคคลใดๆในกรุงสาวัตถีเป็นผู้ประสงค์จะถวาย ทาน บุคคลนั้นๆต้องได้โอกาสของนางทั้งสองก่อน นั่นก่อนแล้วจึงจะทำได้ มีปัญหาถามว่าเป็นเพราะอะไร ต้องตอบว่าเพราะคนอื่นๆถามว่า ท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีหรือว่านางวิสาขามาสู่โรงทานของท่านแล้วหรือยัง เมื่อก็ตอบว่าไม่ได้มา ก็ย่อมติเตียนแม้ทานนั้นบุคคลสละทรัพย์ตั้งแสนแล้วก็กล่าวว่านี่ชื่อว่าทานอะไร เพราะว่าท่านทั้งสองนั้นย่อมรู้จักความชอบใจของบรรดาภิกษุสงฆ์อันกิจที่ควรทำแก่ภิกษุสงฆ์ เมื่อท่านทั้งสองนั้นอยู่พระภิกษุก็พยายฉันตามความพอใจ เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่ประสงค์จะถวายทาน จึงเชิญท่านทั้งสองนั้นไปก่อน เมื่อท่านทั้งสองนั้นย่อมได้ให้เพื่อค่าคือถวายภิกษุสงฆ์ทั้งหลายในเรือนของตนด้วยเหตุนี้ เพราะฉะนั้นนางวิสาขาเมื่อใคร่ครวญว่าใครหนอแลจะดำรง ในหน้าที่ของเราเลี้ยงบรรดาภิกษุสงฆ์ เห็นธิดาของบุตรแล้ว จึงเขาเข้าไปไว้ จึงตั้งเขาไว้ในที่ที่ของตน นางถวายภัตตาหารแก่บรรดาภิกษุสงฆ์ในเรือนของนางวิสาขานั้น จึงแม้ว่าท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีก็ต้องตั้งธิดาคนใหญ่ ชื่อว่ามหาสุภัตตาไว้ก็นางมหาสุภัตตานั้นทำการขวนขวายแก่บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย คำว่าขวนขวายก็หมายถึงว่าจัดการทนุบำรุงท่านฟังธรรมอยู่ แล้วก็ได้เป็นพระโสดาบันไปสู่ตระกูลแห่งสามี แต่นั้นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ตั้งนางจุลสุภัทธาแทน แม้แต่นางจุลสุภัทธานั้นก็เช่นเดียวกันก็ทำอยู่อย่างนั้นเหมือนกันเมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วก็ไปสู่ตระกูลแห่งสามีคือแต่งงาน ลำดับนั้นท่านอนาถบิณฑิกะจึงได้ตั้งธิดาคนเล็กมีนามว่าสุมนาเทวีแทน พระนางสุมนาเทวีนั้นฟังธรรมแล้วได้บรรลุพระสกิทาคามีผล ยังเป็นเด็กรุ่นสาว ก็สับกระส่ายด้วยความไม่ผาสุกเห็นปานนั้น ตัดอาหารคือว่าอดข้าว มีความประสงค์จะเห็นบิดา จึงได้เชิญมาท่านมหาเศรษฐีนั้นพอได้ยินข่าวของธิดาในโรงทานแห่งหนึ่ง ก็มาหาและถามพูดว่าเป็นอะไรไปหรือแม่ แม่สุวรรณาธิดานั้นก็ ตอบกับบิดาว่าอะไรเล่าน้องชาย นี่เป็นว่าเรื่องนี้บรรดาท่านทั้งหลายรับฟังแล้วจะเห็นว่าความสำคัญในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่อยู่ที่อาวุโสบวชก่อนหรือบวชหลัง เป็นพ่อเป็นพี่หรือเป็นน้องมีความสำคัญอยู่ที่มรรคผล ให้ฟังต่อไป ท่านบิดาจึงถามว่านี่แม่สุมนา แม่เพ้อไปหรือยังไงลูก สุมนาเธอก็ตอบว่าไม่เพ้อน้องชาย ท่านบิดาก็ถามว่าเจ้ากลัวแล้วแม่ เธอก็ตอบว่าไม่กลัวน้องชาย นี่เป็นอันว่าขณะที่เธอป่วย เมื่อกี้นี่ผมตาลาย คว้าหนังสือขึ้นมาได้ก็ว่าเลย เป็นอันว่า ตอนป่วยก็เลยตอนที่เรียกว่าใจกระสับกระส่ายอาการกระสับกระส่ายเนี่ยมันถึงป่วย ตอนนี้ตาเริ่มหายลายแล้วเพราะเข้าใจ แต่พอนางสุมนาเทวีกล่าวได้เพียงเท่านั้นเธอก็ตาย ตอนนี้ท่านบอกว่าท่านมหาเศรษฐีนั้นแม้ถึงไม่จะเป็นพระโสดาบัน ก็ไม่โกรธไม่สามารถจะอดกลั้นความโศกที่เกิดในธิดาได้ที่ลูกสาวตายรักอดรักไม่ได้ ตอนฟังเมื่อกี้นี้จำได้หรือไม่ว่าหญิงทั้งสองตอนต้น เธอปฏิบัติพระและต่างคนต่างก็ได้พระโสดาบัน นั้นได้โสดาบันแล้วก็แต่งงาน เห็นไหม ความจริงพระโสดากับสกิทาคามี ยังอยู่ในการเกณฑ์แต่งงานอยู่แต่ว่าไม่ละเมิดศีลห้ามีความเคารพในพระรัตนตรัยเท่านั้น เนื้อแท้จริงๆของพระโสดาบัน ก็คือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์ คำว่ามีศีลบริสุทธิ์นี่ถ้าผมจะจำกัดไปเฉพาะศีลห้าประเดี๋ยวพระทั้งหมดอยากจะเป็นพระโสดาบัน หรือเณรอยากจะเป็นพระโสดาบันกันนวดศีลห้ากันเป็นแถวกลายเป็นคนพระตกนรกไปหมดก็ต้องอาบัติ เป็นอันว่าถ้าฆราวาสธรรมดาก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ สมณเณรก็มีศีล10บริสุทธิ์พระมีศีล227บริสุทธิ์ มีเท่านี้เอง แต่ว่าการอยากแต่งงานถ้าไม่ได้บอกว่าพระโสดาบันเลิกรัก เลิกโกรธเลิกรวยเลิกหลง ถ้าไม่ได้บอกจำไว้ด้วยนะครับ อ้าวเดี๋ยวว่าไง ยุ่งซะแล้ว ถอยหลังนิด ท่านเศรษฐีนั้น ท่านกล่าวว่าถึงแม้ว่าท่านจะเป็นพระโสดาบัน ก็ไม่สามารถจะอดกลั้นความโศกอันเกิดในธิดาของท่านได้ที่ตายไป ให้ทำการปลงศพ ธิดาเสร็จแล้ว เป็นพระโสดาบันนะ ลูกสาวเป็นพระสีทาคามี ท่านก็ร้องไห้ไปสู่สำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้ฟังแล้วก็จำว่าพระโสดาบันยังร้องไห้เป็น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ายังไม่ได้ตัดความรักยังไม่ตัดความรวยยังไม่ตัดความโกรธยังไม่ตัดความหลง ยังหลงยังมีความอะไรในร่างกายของลูกสาว เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสถามว่ากหบดี ทำไมท่านยังมีทุกข์เสียใจ มีหน้าอาบไปด้วยน้ำตาร้องไห้มาด้วยประการอย่างนี้ ท่านกหบดียังกราบทูลองค์สมเด็จพระชินสีห์ว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า นางสุมนาเทวีธิดาของข้าพระองค์ ตายเสียแล้วพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสถามว่าเมื่อเป็นเช่นนั้น เมื่อลูกสาวท่านตายเหตุไรท่านจึงโศก ความตายย่อมเป็นไปโดยส่วนเดียวแก่บรรดาสรรพสัตว์ไม่ใช่หรือ หมายความว่าขึ้นชื่อว่าความตายย่อมมีเป็นปกติสำหรับสัตว์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เรียกมีส่วนเดียว ท่านมหาเศรษฐีกล่าวทูลว่าข้าพระองค์ทราบข้อนั้นพระเจ้าค่ะ แต่ว่าธิดาของข้าพระองค์ถึงพร้อมไปด้วยหิริและโอตตัปปะ หิริอายความชั่วโอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วเห็นป่านนี้ ในเวลาจนจะตายนางไม่สามารถจะคุมสติไว้ได้ บนเพ้อตายไปแล้วด้วยเหตุนั้น ความโศกเศร้าเสียใจไม่น้อยจึงเกิดจากข้าพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าเศรษฐีมหาเศรษฐมหาเศรษฐี อยากอัตถาคตอยากจะทราบว่าก่อนที่เธอจะตายเธอพูดว่าอะไร ท่านมหาเศรษฐีจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เรียกในเธอว่าเป็นอะไรหรือสุมนา นางก็กล่าวกับข้าพระองค์ว่าอะไรน้องชาย แต่นั้นเมื่อข้าพระองค์ถาม กล่าวว่าเจ้าเพ้อไปหรือแม่ เธอก็ตอบว่าไม่เพ้อหรอกน้องชาย เมื่อข้าพระองค์ถามว่าเจ้ากลัวหรือแม่ เธอก็ตอบว่าไม่กลัวน้องชาย พอกล่าวได้เท่านี้เธอก็ตายพระพุทธเจ้าค่ะ ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้แต่กระทั่งเศรษฐีว่ามหาเศรษฐี ธิดาของท่านจะได้เพ้อไปก็หาไม่ได้ ความจริงลูกสาวของท่านไม่ได้เพ้อ ท่านมหาเศรษฐียังกราบทูลถามว่าถ้าเธอไม่เพ้อเพราะเหตุใดเธอจึงพูดอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตรัสว่ามหาเศรษฐีดูก่อนมหาเศรษฐี เพราะท่านเป็นน้องชายของนางจริงๆนางจึงพูดกับท่านอย่างนั้น ท่านก็หาบนดี ก็ธิดาของท่านเป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรคและผล เพราะท่านเองทรงคุณธรรมไม่ได้เพียงพระโสดาบัน ส่วนธิดาของท่านนั้นเป็นพระสกิทาคามี เพราะนางเป็นใหญ่โตด้วยมรรคผลอย่างนี้นางยังกล่าวอย่างนั้นแก่ท่าน เป็นอันว่าอันท่านมหาเศรษฐี ฟังแล้วจึงกราบทูลถามว่านางเป็นพระสกิทาคามีหรือพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นท่านคหบดี ท่านมหาเศรษฐีจึงได้ถามกับองค์สมเด็จพระชินสีห์ว่าเวลานี้นางเกิดที่ไหนพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อพระศาสดาได้ทรงตรัส องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าเวลานี้นางเกิดในภพดุสิตท่านคหบดี ท่านมหาเศรษฐียังกล่าวทูลว่าธิดาของข้าพระองค์ เที่ยวเพลิดเพลินอยู่ในระหว่างหมู่ญาติในโลกนี้ มีความสุขมีความรื่นเริงหรรษามีใจสบายไม่มีอารมณ์เป็นทุกข์ แม้จากโลกนี้ไปแล้วก็เกิดในที่ที่น่าเพลิดเพลินเหมือนกันหรือพระเจ้าค่ะ เวลานั้นท่านกล่าวว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังแต่กับท่านมหาเศรษฐีนั้นว่าอย่างนั้นคหบดี ธรรมดาผู้ไม่ประมาท เป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมจะเพลิดเพลินในโลกนี้และโลกหน้าโดยแท้ดังนี้แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงทรงตรัสคาถาพระพุทธภาษิตว่า ผู้มีบุญอันทำไว้แล้วย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้วย่อมเพลิดเพลินในโลกหน้าคือโลกทั้งสอง เขาย่อมเพลิดเพลินว่าเราได้ทำบุญไว้แล้วไปสู่สุคติ ย่อมเพลิดเพลินยิ่งยิ่งขึ้นไป ในการเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสบาทพระคาถานี้จบ บรรดาบุคคลเป็นมากก็ได้บรรลุอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้น พระธรรมเทศนาบทนี้จิตชื่อว่าได้เป็นประโยชน์กับมหาชนเป็นอย่างมาก และบรรดาท่านภิกษุและสามเณรทั้งหลายตลอดจนทั้งอุบาโยมอุบาสกอุบาสิกา เรื่องนี้เป็นเรื่องสั้น ความจริงนำเรื่องสั้นๆมาพูดกันอย่างนี้ดี จะได้มีเวลาคุยกัน ท่านจะเห็นได้ว่าการบรรลุมรรคผลในศาสนาขององค์สมเด็จพระทรงศาสดานั้นเป็นของไม่ยาก ถ้าจะกล่าวถามกันว่าทำยาก นี่ก็จะต้องตอบกันไหม ถ้าจะตอบก็จะต้องตอบกันว่าที่ว่าไม่ยากก็เพราะว่าเวลานั้นผู้สอนเป็นพระพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้าทรงเป็นสัพพัญญูวิสัย ก่อนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรม พระพุทธเจ้าไม่ใช่อาตมา อาตมาแสดงธรรม หรือแนะนำในด้านธรรมวินัยแก่ท่านทั้งหลาย ก็มีสภาพเหมือนกับคน ต้มยาหม้อใหญ่ มียาอยู่หม้อเดียว ใครเป็นโรคปวดหัวโรคเจ็บท้องหลังแข็งปวดหน้าปวดตาปวดคิ้ว ปวดกระหนงคิ้วปวดอะไรทั้งหมด ก็ปรากฏว่าอาตมาก็ใช้ยาหม้อนั้น ถ้ามันเป็นการบังเอิญจริงๆโรคกับยามันชนกัน หมายความว่ายาหม้อนั้นบังเอิญรักษาโรคประเภทนั้นหาย คนไข้ก็หาย แต่โรคที่เขาเป็นมานั้นมันไม่ตรงกับยาที่ต้มเขาไว้ กินเท่าไรมันก็ไม่หาย สำหรับองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่ใช่อย่างนั้น มีอุปมาเหมือนกับหมอที่มีความสามารถฉลาดในการตรวจโรค และก็ฉลาดในการให้ยา ก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะรักษาโรค ก็ทรงตรวจดูก่อนว่าโรคนี้เป็นโรคอะไร มีอะไรเป็นสมุฏฐาน จะใช้ยาขนาดไหนรักษาจึงจะหายได้โดยฉับพลัน นี่องค์สมเด็จพระทรงทันถ้าจะเปรียบกับหมอก็เป็นประเภทแบบนี้ไม่ใช่หมอแบบอาตมา อาตมานี่เป็นประเภทหมอกลางบ้าน มียาขนานเดียวพระพุทธเจ้า มียาหลายขนานแต่บางทียาขนานเดียวกันนั่นแหละ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็สามารถจะยักย้ายใช้กระสายใช้น้ำกระสาย ที่จะถูกต้องกับโรคที่เป็นนั้นได้ วางลงไปครั้งเดียวโรคก็หายทันที ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดถ้าเทียบอาตมากับองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาก็เหมือนหมอกลางบ้าน แนะนำธรรมะกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ว่าไปตามที่รู้ที่เห็นจะไม่รู้น้ำจิตน้ำใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นไม่ได้ สำหรับองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก่อนจะเทศ ในเวลาเช้ามืดทรงพิจารณาอุปนิสัยของสัตว์ก่อนด้วยอำนาจพระพุทธญาณ เมื่อสมเด็จพระพิชิตมารทรงทราบว่าใครหนอจะได้บรรลุมรรคผล ภาพของบุคคลนั้นเกิดเฉพาะพระพักตร์พระองค์สมเด็จพระทศพล พระองค์ก็รู้จักชื่อรู้จักแต่กูลรู้จักกฎของกรรม ความดีและความชั่วที่ทำไว้ในกาลก่อน แล้วสมเด็จพระจินวรก็ทรงทราบ ว่าถ้าเขาฟังเทศเรื่องนี้เขาจะมีมรรคมีผลได้เป็นพระอริยเจ้าชั้นไหน องค์สมเด็จพระจอมไตรก็เทศเรื่องนั้นเป็นที่ถูกใจเขา อันนี้อย่างหนึ่งที่ในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศคนจึงได้บรรลุมรรคผลมาก ในรายการที่สองอาศัยที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าเอง ย่อมเป็นสัพพัญญูวิสัยมีความฉลาดในการสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้ามีบุคลิกลักษณะพิเศษอยู่สี่อย่าง คือรูขัปปมาณิการูปสวย รูปัปปมาณิกามีความเศร้าหมอง โคสัปปมาณิกามีเสียงไพเราะ ธรรมปมาณิกาแสดงธรรมเป็นที่จับใจกับบรรดาปวงชน นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระทศพลมีคุณธรรมพิเศษมีสมบัติพิเศษอยู่สี่อย่าง ซึ่งบรรดาพระสาวกทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถทำได้ โลขัปปมาณิกาหมายความว่าถ้าบุคคลใดต้องการความสวยสดงดงามติดอยู่ในความสวย พระพุทธเจ้าก็มีลักษณะสวย ลักษณะของพระพุทธเจ้านี่สวยจริงๆหาที่ติไม่ได้ นอกจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าเขาชอบสวยก็ทรงเปล่งฉับพลันรังสีรัศมีหกประการให้ปรากฏ เหมือนกับพระอาทิตย์ทรงกรดมีความสวยงามมากคนดูแล้วก็ไม่อิ่มไม่เบื่อ นี่จุดหนึ่งเป็นจุดที่สนใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทในสมัยนั้น แต่ถ้าบุคคลใดต้องการความเศร้าหมอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีผ้าห่มย้อมด้วยน้ำฝาดเป็นเครื่องห่มแสดงให้อาการเศร้าหมองให้ปรากฏ คนที่ไม่ชอบสวยชอบอาการเศร้าหมองพอใจในที่นี้ ก็ดีสามองค์สมเด็จพระชินสีห์มี เรียกว่ามีโคสัปปมาณิกาเสียงไพเราะ เวลาที่พระพุทธเจ้าทรงเทศวาจาที่ทรงกล่าวไปจับใจบุคคลทุกคน ในเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศนั้นคนจะนั่งอยู่ใกล้คนจะนั่งอยู่ไกลจะนั่งอยู่ด้านข้างด้านหลังก็ตาม ทุกคนมีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าหันหน้าไปหาตนแล้วก็พูดกับตนเองอยู่เสมอ ทั้งนี้ด้วยอำนาจอิทธิปาฏิหาริย์ของพระองค์ และการกล่าวธรรมของพระองค์ก็มีความไพเราะเสียงไพเราะมาก กล่าวไปก็มีแต่ความจับใจ ทำจิตใจของบุคคลนั้นหลายมีความชื่นบานเกิดธรรมปีติคือความอิ่มใจ รายการที่สี่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวธรรมก็ไพเราะ จี้จุดถึงหัวใจที่บุคคลนั้นต้องการ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสมัยพระพุทธเจ้ายังอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูสามารถนำคนให้เข้าถึงมรรคถึงผลในการเทศสั้นๆเพียงคราวเดียวก็บรรลุผลมากถึงขนาดนี้ นี่มาสมัยเรา ทำยังไงเราจะได้บรรลุมรรคบรรลุผลกันบ้าง ก็คนสอนก็แสนจะโง่ เมื่อคนสอนโง่และคนฟังจะฉลาดหรือไม่ฉลาดก็ไม่แน่ จงอย่าเพิ่งคิดนะ ว่าคนฟังจะฉลาดกับคนสอนก็จะโง่คนสอนเสมอไป อันนี้ไม่แน่บุญบารมีของท่านหลายสั่งสมมาตั้งแต่สมัยไหน มีกำลังเท่าไรไม่มีใครรู้ แต่ว่าท่านไม่เคยสั่งสมบารมีจากสมัยจาก มากับองค์สมเด็จพระบรมครูคือพระพุทธเจ้าองค์นี้หรือผ่านพระพุทธเจ้าองค์อื่นมา ก็แสดงว่าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าไม่มีใครต้องการฟังธรรมวินัย เพราะการฟังธรรมวินัยเป็นปัจจัยแห่งความเบื่อหน่าย แต่ที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพอใจในการปฏิบัติธรรม ท้าววิสุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา แสดงว่าทุนเดิมของบรรดาท่านทั้งหลาย มีกำลังใจเต็มเปี่ยมไปด้วยปรมัตถบารมี ถ้าสามารถควบคุมกำลังใจของท่านนี้ ให้ทรงอยู่ในอารมณ์แห่งความดีพอสมควร จับจุดไว้ว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีทรงคุณธรรมแบบไหน ถ้ายังมองกันไปก็เห็นว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี ที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงได้ง่ายนั้นเป็นของไม่ยาก ถ้ารู้จักเขตของท่านนั่นก็คือว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี เป็นผู้ทรงอธิศีลคือรักษาศีลบริสุทธิ์อย่างยิ่ง เป็นกล่าวว่าเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิเพียงเล็กน้อยแค่ปฐมฌานก็ได้ แล้วก็มีปัญญาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในเมื่อท่านมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยจิตท่านก็เกาะคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ทรงศีลบริสุทธิ์ เพียงเท่านี้ท่านกล่าวว่าเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามี แต่อารมณ์ของพระอริยเจ้าทั้งสองรายการนี้ยังมีความรักในเพศและเห็นว่าลูกทั้งสองของท่านมหาเศรษฐี พอได้พระโสดาบันก็แต่งงาน เพราะนั้นว่าถ้าเราจะมองกิเลสกันพระโสดาบันก็คล้ายๆชาวบ้าน ยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธยังมีการผูกโกรธยังมีความหลง แต่จิตใจตั้งลงไว้โดยเฉพาะอยู่ในขอบเขตของศีลเท่านั้นไม่ละเมิดศีล เท่านี้เป็นอันว่าพระโสดาบันเราเป็นไม่ยากอรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค มองดูเวลาเห็นเวลามันหมดแล้วฉะนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ต่อแต่นี้ไป ขอท่านทั้งหลายก็เตรียมตัวเพื่อจะสมาทานกรรมฐานต่อไป